ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์มาเอาใบตองกับหมู่ งานบุญเนาะค่ะเนาะ งานบุญกฐิน บวชพร้อม ตองงามงาม ตองบ่ทันได้นั่นเนาะ โอ้ ลายใหญ่เลย ได้ยาวอย่างขนาดนี้ มื้อนี้มาเอาตองเนาะค่ะ ไปห่อข้าวต้ม ไปเฮ็ดบุญ นี่แหละ เอาอยู่แถวตีนภูพี้แหละพี่น้องพี่ มาไกลมื้อนี้มาไกล มานำกันหลายคนอยู่ เก้าคน 10 คน มานำกันหลายคน ได้หลายคักพี่น้องกัน ตากก่อน ยังบ่ทันได้สีก ทันได้เลาะ ตากให้อ่อนซะก่อน มานำกันหลายคน ตากยาวอาดลาเลยพี่น้อง โอ้ ยาวไปพุ่น พี่มีหลายคนอยู่ มานำกันหลายคนอยู่พี่
เอากระเซ้าได้ล่ะ
เป็นจั่งใดพี่ ได้พอไป พอไป พอไป ตอง
พอแล้ว พอแล้ว สิลงไปทางใต้อยู่
นี่พี่ใหญ่เด้อนี่ พี่ใหญ่ พาน้องเดินทางมา อายุบ่ต้องถามถึง
อายุบ่ต้องถามถึง
เออ แข็งแรงเบิดปี บ่เคยขึ้นภูก็เก่ง
ผู้สาวเหลือหน่อย
ผู้สาวเหลือหน่อยพุ่นน่ะ สร้างหัวมันพุ่น มานำกัน มีแม่ดา แม่เลี้ยน น้าสอนพุ่นล่ะ มานำกัน
อ้าว 50 จังได๋
เดี๋ยวนี้กำลังพัก รอให้ตองอ่อน
เออ 65 แล้ว 2 ปี ปีเดียวจะมาฮอดสองเถาะ
ได้หยังงันเนาะ บุญนี่เนาะ ใหญ่
บุญน่ะ
ได้หยังงัน
ได้อีหยังก่อน
ข่อยบ่ได้ฮอดดอก ฮอดเดือนมีนา
อะตอม อะตอมจ้า อะตอม
มาเต้นหน้าฮ้านนำกันเด้อ
เด้อ
ทางนี้ก็สิเป็นโชเฟอร์เนาะค่ะเนาะ นี่แหละผู้พามา
น้องดินดำเขาเล่นอยู่ไสเนี่ย
เส้นทางไกลปานใดเนาะ มาเอาตองนี่เนาะ โชเฟอร์ จักกิโลเหรอ 2 โล 2 กิโลเลยเนาะ เฮามาเนาะ เลาะตีนภูเลยเนาะ นี่แหละรถคันที่พามา มาไกลอยู่ มานำกันหลายคนคักอยู่
แม่น ของฟรีก็ยาก เอ้ย นี่ก็บ่เห็นแล้ว
เขาไปกลาง
ว่าอีใหม่เนี่ย
มื้อใด มื้อใด อันเก่า
ช่างมันบ่เอาไว้หน้าเจ้าของจังเม็ดโพด
อันบ้านสั่งอันบ้าน โอ้ย จะวันที่เท่าไหร่มาเรื่องปีเลย โทรมาบอกอยู่ เออ ไปเบิ่งตั้งแต่เพื่อนเพื่อน มันอันอีบินอาเขาก็มาขาย บัตรละ 140 แต่ว่ามันเอาไปอาเขาบัตร
อยู่บ้านเฮามันบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซื้อกัน ได้ปลูกไว้ก็ไปเอาเบิด ซอยกัน ออกบุญทำบุญนำกันเนาะ
ลูกสาวแม่ใหญ่ ลูกสาวลูกเขยเพิ่นเป็นหมอลำเบิดเนาะ เขามาเฮ็ดสาว
ป่ากล้วย ป่าบักม่วง ป่าข้าว หนองน้ำ อยู่นำกันเบิดแถวๆ นี่แหละ บ้านเฮา เอาได้ บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็ได้หลายคักอยู่ งานใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตองก็บ่ทันได้ซอยดอก บ่มีลม งามๆ แต่อดซ้อนแท้
เพิ่นซื้อย้อนหยัง ย้อนเหลือตนมันซื่อๆ เด้อ
เลาะแล้ว เลาะแล้ว
โอ้ย
เก็บภาพก่อน เก็บภาพก่อน โอ้ย ออนซอนเนาะ เป็นตาได้บุญแท้ เป็นตาผู้งามๆ แท้มาจีกตอง เอาหยัง เอาหยังปู
เอากล้วย
กล้วย
กล้วยแก่ กล้วยน้ำว้าแก่ ไม้เขาจะเอาไป กระจายไปแล้ว
เลาะแล้วบ่ เลาะแล้วติ
จ้า เลาะแล้ว
อ่อนแล้วติ อ่อนแล้วบ่
จ้า อ่อนแล้วจ้า
อ่อนแล้วติ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ตองจะอ่อนแล้วบ่ อ่อนแล้วบ่
อ่อน อ่อนพอกำกานี่ล่ะ
อ่อนพอกำกา
เออ สิไปอัน ไปตากเฮือน
สิไปตากเฮือนบ่ได้ ย่านฝนฮำ
ย่านฝนฮำ
โอ้ย ออนซอนเนาะ
เออ ม่วนม่วน มาเด้อ มาเด้อ
เด้อ เอาบุญเด้อ พวกมึงได้เป็นวิเตอร์
ย่า
ออนซอนตองหลาย
ตองกะงามพอตอง
ตองกะงามพอตอง คนมาเอาตองกะมีแต่ผู้งาม
ๆ ผู้มาเอาตองกะมีแต่ผู้สวย
ๆ นี่เป็นผู้ใดสิเนาะนี่ บ่เห็นหน้านี่
เงยขึ้นแน่
<laughs> แล้วบ่ปาก
ไม่แย่นั่นแล้วบ่มักกัน อันนั่นคือตุข่อย
แล้วบ่ปาก มันมีแต่ป่ากล้วยล่ะพี่น้อง เต็มเลย หลายคักอยู่ ตองก็หลายคัก งาม รอให้ตองอ่อนเนาะ ยายสินก็เลยย่างมา สะออนหลาย บ้านน้อยกลางป่าเนาะค่ะเนาะ สวนตองก็อยู่แถวๆ นี้ มีสระน้ำแล้วก็มีภูเขาอยู่ติดๆ ภูเขานี่แหละ เอา มื้อนี้ยายสินก็พามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแยะแงะซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินสิไปจีกตองก่อน เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ